พิซซ่าอันนี้จานใหญ่มากเลย อันนี้เป็น special พิซซ่าของทางร้านนะครับ อยู่ที่ PB Valley เขาใหญ่ จะเป็นน่าจะเป็นของบางกอกเอเวนะเขาจะมีไวน์มีองุ่น มีไร่องุ่น มีอะไรกิจกรรมเยอะแยะนะครับ วันนี้ หิวอ่ะต้องกิน พิซซ่าก่อน มากินด้วยกัน ไม่รู้จะลงอะไรลงแต่คลิปกิน test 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 หูแมลงวัน อร่อยมากเลย แมงวัน ดูบรรยากาศ มันจะเป็นไร่องุ่นนะครับ ไร่องุ่น สวย อันนี้อะไรอ่ะ ซอส พริก ปกติไม่ค่อยกิน พิซซ่าเท่าไหร่ วันนี้อยากกิน พิซซ่านอกจากจะกินกับตัว ซอสมะเขือเทศแล้ว มันก็จะมีตัวทาบาสโกนะครับ ซอสเผ็ด เหยาะนิดๆนะ แต่เหยาะเยอะ บรรยากาศดีมากครับ ลมพัดมาหนาวเลยนะ เขาใหญ่หนาวเย็นเยอะ <laughs> นึกว่าอากาศจะร้อนที่ไหนได้ หนาวเลย เราไม่ใช้มือนะ เราจะกินแบบ <laughs> ผู้ดีอังกฤษ อร่อย เขาใหญ่วิวสวยมาก อากาศดีตอนนั้น ลมพัดเย็นเย็นเลยนะ ตอนนี้เย็นนะ จะกินนะ อร่อย <laughs> เนาะ เติมนิดนึงเดี๋ยวอร่อย